นัดก็มักจะเอาความประทับใจดีๆ เอาของดี เอาวัฒนธรรมจากจังหวัดพะเยา ไปบอกกล่าวเล่าต่อและไปเผยแพร่เจ้า และครั้งนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาทุกท่านช่วยเป็นแรงเชียร์ มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ วันนี้กศนอำเภอเจียงคำส่งเข้าประกวดเจ้า
ครับ ครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนไมค์ได้ไหมครับ
สวัสดีเจ้า ผู้เข้าประกวดปีน้องตีตีวันลาภาพรทิสา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี โบราณเปิ้นว่า มีลูกประจายเอาไว้ไถนา มีลูกไม่ยิงเอาไว้ห้อยพวงมาลัย แต่ถ้ามีลูกเป็นกระเทยไถนาก็ได้ห้อยพวงมาลัยก็ได้เจ้า ขอบพระคุณเจ้า
ครับนี่คือน้องตีตี้
ชน มีศักยภาพ มีความสามารถที่จะรังสรรค์
เชียร์แรงใจ ความรักและความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องชาวมหาศาล แหล่งศูนย์รวมวัฒนธรรมงามตระการ เมืองพะเยาเมืองอาถรรพ์เมืองคน
แล้วแต่จะชายจริงหญิงแท้ก็บ่สน เป็นอะหยังเลือกได้ตามใจตน
ครับนี่คือน้องพีนัทหมายเลขสิบสามครับท่านใดที่จะให้พวงมาลัยน้องพีนัทเชิญเลยนะครับด้านหน้าเวทีเลยนะครับต่อไปหมายเลขสิบสี่ครับ น้องแบงกี้ บอดี้กองเชียร์อย่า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 ยอมกันนะครับ <laughs> อย่ายอมกันนะครับ เงินสุขใจนะครับ หรือว่าน้องสามกะครับ ครับ โตโยต้านะครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาครับ สำหรับในช่วงนี้ครับเราก็มาช่วงนี้เราจะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งดีไหมครับเพราะว่าเราเริ่มดำเนินการมาเนี่ยก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับสำหรับสาวสวยที่อยู่ด้านข้างผมครับเชิญแนะนำ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงด้วยครับ ด้วยจิตศรัทธาด้วยอยากจะส่งเสริม หนึ่งชุดใช่ไหมครับที่เราจะให้ทุกท่านได้ชมการแสดง ครับในช่วงนี้รอบนี้เราอาจจะต้องเดินไวนิดหนึ่ง นะครับ แล้วกลับมายืนอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็จะยืนอยู่ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ ตอนนี้ท่านใดที่ซื้อมาลัยเอาไว้แล้วนะ สามารถที่จะ นับคะแนนเช็คคะแนนช่วงนี้ได้เลยนะครับ กลุ่มน้ำกวานสีลุง ได้แก่ อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับ จากตัวแทนนะครับพี่เราจะเรียงจากหมายเลขน้อยไปหามาก สำหรับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเชิญคุณจำรัดได้แก่หมายเลขหนึ่งค่ะ
น้องภูมิใจครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านเทวาปัญญาบุญ รองผู้ว่า สองพันยี่สิบสาม ครับ พร้อมกับมีเงินรางวัลด้วยนะครับพี่ติ๊ก
เงินรางวัลชนะเลิศนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ
ครับเดี๋ยวทีมงานช่วยด้วยนะครับ ครับต่อไปจะเป็นเงิน ครับเดี๋ยวเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ครับขอขอบพระคุณท่านเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดต้อมอภิชาติปิงเมืองนักจัดรายการวิทยุ ครับเดี๋ยวเปิดไฟด้านหน้าหน่อยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงเปิดไฟสว่าง